สบายดี
อืม
ย่างเพิ่นละเคยคุด
ยังไม่เคยขุดด้วย
ครั้งแรกมื้อนี้น่ะ
<laughs> ครั้งแรก โอ้ตัวเมมึงเยอะเนอะ
เยอะเลยเนาะ
อืมอันนี้ครบเจ็บเลยได้หลายเต็มเลยทุกคนนั่นตอนนี้ก็พาเดี๋ยวซ้อมนะ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนเนาะที่ตามนะครับสมมื้อนี้ก็สอนก็อยู่บ้านอีนั่นคน แต่มื้อนี้ค่อยสีเฮาป้าเนาะเฮาไปหาคนอื่นนะ ไปกับมันมื้อนี้นะไปหลายคนนี่ทุกคนเลยไปห้าคนมื้อนี้นะ ไปอันแม่ แม่แตงโมเนาะเฮาไปคุดอื่นมื้อนี้แล้วก็สาวพ่องแล้วก็ สาวแป้งแล้วก็น้อง แม่น้องกิ๊บเอียนทุกคนเดี๋ยวได้หรือไม่ได้ก็เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันเลยนะ ตอนนี้ก็ พาเดี๋ยวหาไปเลยเด้
หามาก็
นี่นี่ก็สาวพ่อ
สบายดี
เคยคุดบ่อึ้งนะ
บ่มีเคยจะเตอ มีเคยพูด
<laughs> มีเคยคุดเนาะ ตอนนี้เขากำลังย่างไปนะ แป้ง เคยบ่คุดอึ้งนะ
สบายดี ย่างเพิ่นละเคยคุด
ยังไม่เคยคุดด้วย
ครั้งแรกมื้อนี้น่ะ
<laughs> ครั้งแรกคุณเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งมันละมาน
นี่ อันนี้คู่มารได้นี่ไหนเพิ่นเอาคู่มาร
สบายดีพี่น้อง
<laughs> คู่มารเจียมมารไปน้ำก้นมารได้วันนี้นะ
คู่ใหญ่กว่าหมู่พร้อมเด้
เออคู่กันใหญ่ก็หมู่นะ
คู่ใหญ่และคู่มานบ่
แต่เพิ่นได้ลายนะปันเด้อ
มันก็ไม้
ไปทุกคน
โอ้ยฝนมาแล้วไปเฮาไป
ไปกันเลยมานี่
ไปไปไป
ไป
นี่มาฮอดทิ้งเขานี่ ตอนนี้ก็มาฮอดบอลที่คุดอึ่งนะ คุดแถว แคมห้วยแคมห้องนี่เนาะ แม่ตังโมเฮ็ดเวะล่ะจุกจุกอยู่พู พู
เดี๋ยวนี้มาบอก อ่างอยู่ไสเนาะ
ตอนนี้สาวแป้งเพิ่นก็ขุดอยู่
โคตรโตเลยทุกคนเลย
มีฮอตโต
ก็ไม่เคยคุดอึกเลย คุดไปเรื่อยๆนะ
แต่เฮาแต่เฮาบีเห็นคุยไม่ได้คน ขุดไปเรื่อยๆเนาะ
คุดไปเรื่อยๆ มีได้ก็คือไม่มี
<laughs> แต่ละคนกะ คัดคองเพื่อคองมันนะ อันคู่มานี่ได้โตแล้วคู่มานี่นะ
ยังยัง
ยังอยู่
ยังอยู่
ขุดแถวป่าแถวนี้ทุกคน แถวแคมพายเขาเนี่ย
บ่ครั้งแรกเลย พระเจ้าอะไรคือ มันมานมันชนะ มันปุ๊บโป๊ะ แล้วบ่
แม่เดี๋ยวบอกเขาการไปขายไปเดี๋ยว
จะ ถามมึงพอหมดมันตี้แม่มันเอาไปหมดแล้วบอก
ใช่อยู่นะ
แต่คนก็พาเดียวขุดอยู่แต่ยังไม่มีเพื่อได้จากตัวจังนี้นะ
ยังบ่มีไผหมานอยู่
คัดคองเพื่อคองมันสลาจุ ได้อึ่งเนาะแต่ละคน <laughs>
ได้หมู่
ได้เมยโลด ถ้าแป้งแนกโตละ
โอ้
<laughs> ตอนนี้ก็พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็ย่าคุดและนานอึ่งนะเพราะว่าเมยคุดแล้วนะมีได้แต่เฮาอ้อมมากินน้ำอยู่อันเทงแม่แตงโมเพิ่นเนาะเฮาก็มาไว้เสียมจกเลยบัดนี้เฮาสิได้ไปหาจกกระปูเลยนะทุกคน ไปหาจกกระปูต่อนะเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิได้หรือบ่ ตอนนี้กำลังไปอยู่นะ ไปทางเลยเด้ ก็โพแล้วบ่ บุปลาเล่าได้บัดนี้ทุกคนเลย บุปลาเล่าไปหาจกกระปูต่อ บอลเฮาที่เฮาสิจกกระปูแล้วนะทุกคน จกหาเลาะตามห้วยนะทุกคนเลย หาเบิ่งหูมันก่อนนะ เห็นแล้วเฮาสิเอามือจกเอาเนาะตอนนี้ชาวแป้งขุดกระปูนะเอาเสียมจกโลดขุดกะ
พอเรียนผู้เก้าพี่น้อง พอปูแล้วบัดนี้พี่น้องว่าจะเอาหน้าอีกว่าห้าวัน
เพราะว่าเสียมดำเอามาดวงเดียวเนาะ อันนี้แม่โกเป็นถือมานำได้เสียมจกนี่นะ เลยได้คุดนะ คุดเป็นเดียวเลยคนแต่เสียมดำนะ เขาชาวชุดเพิ่นคุดอยู่นะ เห็นบ่
อืม ไม่เห็นเลย อีพอเลย คุดเนี่ยเจนจุก
เสียมจกมันคุดยากดิจ้ะ เล็กโตแล้วแป้ง
มันก็ได้ตัวหนึ่ง
เป็นกันตอนนี้เฮาก็เห็นหูกระปูแล้วนะนี่แต่เฮาสิท่าเอาเสียมมันเขามาคุดเนาะเพราะว่าจกไปได้มันนี้มีน้ำนะ นี่ เพื่อจิตัวใหญ่ทุกคนเอ้ยเพราะหูมันใหญ่นะ เดี๋ยวนี้สิท่าเอาเสียมมันสะแป้งนะผู้สะแป้งมันคุดอยู่ สะแป้งเพิ่นไปเอาเสียมดำนะเสียมดำนะแมงแตงโมนะ วันนี้เฮาก็มาคุดนะทุกคนเพราะว่าเป็ดเดี๋ยวคุด เสียมซื้อมาสองโดงกับเสียมโจกน้ำนะ มีน้ำพร้อม จังลองจังลอง มีน้ำพร้อมเลย จกก่อน มันมีน้ำ มีน้ำ ยังแต่มันโค เห็นละ ตัวผู้ตัวเมนะ ขี้ตุ่ม ตัวผู้ทุกคนตัวน้อยเองแล้ว พัดคลองพอไหม อืมขี้ตุ่มถือมาละ พุดหูไหมมัน พุดคูที่ซองนะทุกคนเลย ขี้ตุ่มมาเลยนะ เห็นกระปูแล้ว ตกกระติดเสียง นั้นเราอยู่ โอ้ตัวนี้ใหญ่เดี๋ยวไปเลย
ไงวะ อืม
มันแมวมันบอก
ใครในสาวสอนเพิ่นมียานมันครบคอยสิไม่ได้
โอ้โอ้ ก้อยก้อยก้อย โอ้ตัวแม่มึงเยอะนึง
เยอะเลยเนาะ
อันนี้ครบเจ็บเลย ตัวที่สองนะทุกคน ไปอันนี้เขาจะแป้งคุดตัวนี้เขาเห็นหูอีกแล้วนั่น แล้วหูนี่งามรีแป้งเอ้ย นี่เราจะได้เอาซีมมันจะแป้งคุดอีกนะเพราะเป็นเดี๋ยวคุดเสียงกัน ทางนั้นกัน นี่หูนี่ เห็นบ่ ที่สามเนี่ย จักตัวน้อยจักตัวใหญ่เนาะ
สอนบ่
อืมบีโซเลยได้โอ้โอ้โอ้ครบมือ แม่โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวแม่อีแล้ว
สาวสอนมานแต่ตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่ <laughs> เจอคู่มานนะ
พลาดแล้วพี่น้องเอ้ย
เขาคู่แล้วบอกคู่มานนะ
ย่าง ขึ้นทางไหนนี่ขึ้นไปนี่มั้ง
บ้าเจ้าคือได้ลายก็ดอ โอ้แม่น้องกิฟเพิ่นได้ลายละ
กลับกัน
แม่แตงโมปะกะ อันนี้ไม่เห็นคุดนี่เลย
ยกมาได้
เป็นเดี่ยวคุดกับแป้ง เดี๋ยวเราจะไปหาจกตอน
ยกเอาหูเก้ามัน
เลิกเลยนะหูนี้นะ เลิก เป็นกระปูแล้ว ตัวใหญ่ ตัวผู้แต่บางใหญ่เนี่ย พูดอีกว่า ได้หรือบ่ได้ ดูนี้สิ
คือซับละ
อือซับแล้วเป็น
จับละ
ตัวนี้น้อยๆนะ ซับมันเลยนะ ตอนนี้ผ้าเดียวออกมาตาป้าไปที่เรียบร้อยทุกคน
โอ้มันทองหาบ่
ผ้าเดียวมาสิ่งเดียวเพื่อสิได้หลาย
ก็แต่มันอากับอากับสาวนะ
เอ้ยบอลเน่เน่เน่คนหมานคนหมาน
ได้เท่าไหร่แป้งจ้ะนะ
ได้แปด
ได้แปดโต
แปดสิบ
เจ้าเด้
แปด
นี่ก็ได้แปดสองคนนะเด้อ
เลขแปดได้ไร
ได้แปดไปแล้วเรียบมาเนี่ย
แม่แตงโมเด้
แสดงว่าเท่าเดียว
แม่แตงโมเพิ่นได้สิบโตนะ นี่แม่หมานอันนี้นั่น
ยี่สิบห้า
คนหมานคนหมาน
เศร้าหาตู
ป้าปะเพิ่นคือได้หลายแฮะ
ตัวน้อย
ป้าขู่หมานเนาะเป็นเดียวไปเลย
บ่ได้ได้
<laughs> ได้หลายก็มู่ได้อันนี้ได้
บ่มันเท่าอึ้งอ่ะ
แต่ของค่อยได้สิบโตนึงนะทุกคน ได้สำเดียวก็แม่แตงโมเพิ่น สาวแป้งกับ
สองคนนี่แปดบ่
สาวพ่อเพิ่นได้แปดโต คุณละแปดตัวเนาะ วันนี้ก็เมื่อบ่
แปดแปดหนึ่งศูนย์อันสองหาบ่เฮ้ย
บัดนี้เฮาสิได้เมื่อบัดนี้นะ เฮาสิมาเวเอามากระถินนั่นนี่โอ้มากระถินดกเลย พอกลางเดินอันสาวสุดนี้มีกุ้งมากระถินได้ เอาเมื่อกินกับตำหุ่งแกะจะตำหุ่งก็แซ่บได้ โอ้ <laughs> สแป้งเฮ็ดเพ้อนี้นะ <laughs> โอ้แม่น้องกิฟนี่เก่งอะไรเนาะ
แม่มาอันสันแห้ง เยอะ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 
ป้ามากระถินก็มีแต่น้อยมีแต่อันกระเทิน ป้าเพิ่นจะกินข้าวแห้งนะกินมากระถินอยู่ <laughs>
ทั้งอุ้มทั้งกิน
บ่ายโมงบ่ายสองยังไม่ทันได้กินข้าวเนาะ
สามโมงย่างแล้ว
สามโมงยังละ
อืม
ป้าตัวสามโมงยังแล้วเขายังไม่ได้กินข้าวเทงอยู่ มากระถินแม่น้องกิ๊บเป็นขึ้นก็ถือว่าได้หลายเติบเลยทุกคนนั่นตอนนี้ก็พาเดี๋ยวซ้อมนะ
สอบไม่ไหว ประมาณสี่โมงมันจะกินข้าว
จะกินข้าวแล้วเนาะดึก
หากบ่ยากดอกเมื่อตำบักหุ่งละ
บ่ายโมงสองสามโมงละ
ปิ้งกระปูเนาะว่าอยู่แล้ว
ข้าวเหนียว อืม ปิ้งกับปู
หลังจากเฮาปั่นอันมากระถินแล้วเฮาสิได้มื้อนำเนี่ย เมื่อพบเดียวอยู่เฮิรนเด้อทุกคน ทุกคนตอนนี้จะสอนกับมาเฮาเทิดไปที่เรียบร้อยนะเฮาสิได้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนนะเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดพี่เหลือกินกันไปเบิ่งเดียวทุกคนว่ากระปูเฮากะ ถือว่าได้น้อยได้หลายเดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งก่อนเนาะ คนบัดนี้เฮาสิมาเทาะกระปูเดี๋ยวนี้ แต่แม่น้องกิ๊บเพิ่นนับนะเพิ่นเอาของค่อยในสิบโตนะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิเทาะก่อน มันสิได้จักโตได้ฮอดบ่สิบโตนี่ อืม นี่นะทุกคนกระปูแดงเฮานะเบิ่งนับก่อนสองสี่หกแปดสิบสิบสองเออทุกคนค่อยได้สิบสองโตได้นี่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองอ่ะสิบสองอลีทุกคนเลยนั่นนี่ แต่กระปูนี่เฮาสิบ่ได้เฮ็ดกินในทุกคนเลย เฮาสิปิ้งชิ้นหมูบ่วาดพอบ่วาดเพิ่นมาแต่ป่าเมื่อวานเพิ่นได้ชิ้นหมูมานำทุกคน เดี๋ยวเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งชิ้นบ่วาดเพิ่นเอามานะ อันนี้จะเป็นโฮเห็นนะเพิ่นว่านะ แต่เฮาสิได้ปิ้งชิ้นหมูนี่นะกินนะทุกคนเพราะว่ากระปูนี่บ่ฮู้ว่าสิแกงสิหยังกินเนาะทุกคนเฮาเลยปะไว้แกงเสื้อหน่อไม้นะนี่ จงไว้แกงเสื้อหน่อไม้เฮาสิได้ปิ้งชิ้นหมูนี่กินนะนี่ เพราะว่าปิ้งมันจะได้กินง่ายๆนะทุกคน นี่ ทุกคนเฮาสิมาปิ้งซีนนะปิ้งซีนหมูเนาะ ปิ้งกินนะเพราะว่าจะกินข้าวแห้งทุกคนข้าวเทงยังมีกินแต่สองสามโมงนะทุกคน ข้าวเทงเขายังไม่ทันได้กินอยู่เนาะ นี่ เขาสิปิ้งแต่พอได้กินนะสิปิ้งหลาย ปิ้งนึ่งทุกคนเลย พออัน มึงเนี่ยบ่อึ้งนะ ได้ เพราะว่าไปคุดอึ่งเลยก็ไม่ได้ทุกคนแต่ต้องได้จกกับปูมาไม่ได้เฮาก็สิได้ ปิ้งซีนหมูนะเพราะว่าคุดอึ่งไม่ได้เนาะ นี่ ไปปิ้งไป ไข่กระลุกคนเลย นี่ทุกคนไม่ได้เฮาสิได้มาปิ้งซีนหมูป่านะ ปิ้งเอามีหลายเนาะปิ้งเอาน้อยนึง คือว่าแต่ละคนก็แยกย้ายเดี๋ยวเมื่อหาให้อยู่ให้กินนะเพราะว่า แต่ละคนก็แยกกินข้าวนะทุกคนเพราะว่าข้าวเทคยังไม่กิน แต่ตอนนี้ประมาณสามสี่โมงไล่ได้นะทุกคน เลยว่าสีเฮ็ดกินกระปูกันมันไม่มีแนวแกงเซอร์นะมาก็เลยปิ้งหมูเพราะว่านี้เลยกินหมูป่าที่บ้านได้มานะทุกคน เพราะว่านี่นะปิ้งปิ้งง่ายทันใจเนาะซุกไว้พร้อมได้กินไว้พร้อม ถือว่าปิ้งมีหลายเนาะเพราะว่ากินผู้เดียวนะเขาบวาดเขากินอิ่มมาแล้ว นี่ เดี๋ยวซุกจังเลยเราสิได้จี้มาคิดตำแจ่วกินกับนะ ปิ้งซีนหมูจ้ำแจ่วมื้อนี้ทุกคน โอ้คน ว่ามันอะไรนะนี่จะได้เราสิได้เอาออกกินข้าวแล้วเพราะว่ายิงข้าวแห้งทุกคน นี่ อืมซีนเขาตะแห้งมามันเลยแดงอันนี้ว่ามันอะไรนะ ซีนหมูป้าเฮ้ยมันก็มันเลย จำแจ่วเผ็ดเผ็ดฮ้อนๆนี่ทุกคนป้าได้ใจได้เลย ตอนนี้ก็ซีน ซีนหมูเฮาปิ้งซีนหมูป้าเฮาก็ซุกแล้วเฮาก็สิได้ไปกินแล้วนี่นะเพราะว่าอันแต่ก็เอาไว้จะตำแจ่วแต่บ่ว่าเพิ่นตำแล้วนะทุกคนนี่เฮาก็สิได้ไปกินเลยเนาะเพราะเพิ่นตำไว้ เพิ่นตำกินทุกคน นี่ มาทุกคน กินข้าวมานี่ ปิ้งซีนหมูป้าย่างดีทุกคนเลยกับจำแจ่ว มาเด้อทุกคนกินข้าวเทงน้ำเดียวเด้อนั่นนี่ข้าวเทงน้ำคอยเด้อข้าวเทงมานี่ ปิ้งซีนหมูป้าย่างดีทุกคนเลย จำแจ่ว ฮะ มันหอม ยิงข้าวแห้งนะ อื้อหือยอดอ่ะ นี่นะทุกคนตอนนี้สอนกับกินข้าวกินน้ำอีเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปลงซ้ำนี้นะขอมกขอบเจอผู้ติดตามและรับชมคลิปสอนมาตลอดเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่